เบนลงมาก่อน ไม่รู้จะเห็นเปล่าวิธีขึ้นเกาะที่นี่ครับต้องแก้ผ้าโดดน้ำ <laughs> โดดลงมาเลย เย้ สดชื่นสดชื่น เดินมาเดินมา <laughs> มันเป็นเดิงครับมันขึ้นง่าย
น้ำมันดูดลงด้วย
เออ งาม งาม ไปสวยนะครับตัวนี้อ่า อืม <laughs> หันไปดูเบสตัวเองติดหินอีกแล้ว
ยี่สิบกรัมไปแรก
เหรอ ยี่สิบกรัม โอ้โห เบสโดนแล้วครับเบสโดนแล้วดูที่ปลาอะไร เดินไปดูกันเดินไปดูกัน ต้องขึ้นทางนี้มี slope มี slope ไปหวันแล้วมั้งเนี่ย เตด้วย อะไรอ่ะโอ้ย
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรวะ เฮ้ยโอ้ยไอ้นี่ปลาทูตาโตอ่ะ เออใช่เบสไอ้พวกนี้มันกินเย็น
ปลาทูติดหางเนี่ยนะ
ๆเออปลาฟาวแต่ปลาอร่อย โอ้ย แสดงมีฝูงอยู่นี่แหละ ปลาทูเฮ้ย เจ๊ เย้เป้หมึกน้อยของผมเข้ากับบเรส เผลอแป๊บเดียวเตะทีอีกแล้ว ไอพี่โยอะไรวะพี่ม่วงๆมันกินดีจังพี่ โยไทยด้วยอ่ะ
โยไทยนี่แหละ
อันนี้อันนี้แนะนำเลยเพื่อนเพื่อนสมาชิกอ่านักตกหมึกนะ กินดีนะโยไทยตัวนี้ผม
สีม่วงเนี่ยกินสมัยสามแม่งกินโคตรดีเลย
เนี่ยในสมัยสารเขาไต่อะไรนะเขาบอกมากินดีตัวนี้
โยไทยธรรมดานี่แหละ
นี่ดูดูไซส์หมึกด้วยเดี๋ยว นี่โอ้โหน่ารักจุ๋มจิ๋ม
จับเต็มปากเต็มคำ เต็มปากเต็มคำ
โอ้ยหมึกน้อยของผมนี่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 ผมผมไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะแต่นี่โยไทย โอเคนะนี่นี่สี
ลงปุ๊บแล้วดูเต็มปาก
สีนี้นะครับนี่ดีจริงดีจริง
เต็มปาก
โอ้ยนี่ไม้เดียวเลยนะบอกให้แกมาตีแทนผมเนี่ย
ไม้แรกเลย ไม้แรกเลย
โอ้ เลย
บอกแล้วโยไทยแม่งแดกโยไทย
เดี๋ยวผมผมถอยหลังก่อน
เดี๋ยว
นะพี่รุ่นรุ่นนี้มันดุนะพี่
อ๋อกระลาติ
<laughs> ผมเห็นมันจับอยู่นะเมื่อกี้นี้
เออดูแล้วแหละ
พี่วัดเบาไปพี่หมึกแถวนี้ชอบคายทิ้งโอ้เขาตีตีหลุดตีหลุดอยู่นะสามสี่ทีแล้ว
เอาสิ ผมเล่นระยะแล้วไม่เอาลูกทีเลย
สามสี่ทีแล้วใส่ต้องเปลี่ยนโยนเล็กๆมาเล่นไว้เบสเบส หมึกเล็กเยอะกว่า
อะไรวะไอ้สลัด
เอามันทื่อมันทื่อมันทื่อเอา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 
กับข้าวครับกับข้าว
หมึกกับข้าวครับหมึกกับข้าว ดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะมัดติดอีกไหมอ่ะเอา ทีนี้
หมุนทือๆมาเลยใช่ไหม
ฮะ
หมุนมาทื่อๆเลย
คอก็โง่เลยเนี่ย
เออตึกตึกบอกไอ้ต้อมปลาบอกไม่มีตรงนี้ไม่มีปลาบอกเลย <laughs> กี่วัดลูกดิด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 อ้าวหลุดซะงั้น วัด
ปลาไม่โคมโยไทยข้อเสียตรงนี้เลย
เออ
โอ้ย
โอ้ย
อะไรวะ
เขาบอกตัวตัวเท่าไหร่นะตัวสามห้าสี่สิบบาทจะเอาคมสักแค่ไหนพี่อยากคมไปรับเอง
ใช้ ไอ้นี่ไอ้นี่มันได้ได้ตัวใหญ่ไปแล้วนะอันเนี้ย
ใช่ดิหมึก
เอามาแว่ง
แหมว่าหมึกสีนี้มันกินนะพี่แม่โอ้ ตอนนี้ได้มากี่เซนแล้วพี่
ฮะ
ตอนนี้ได้มากี่เซนเนี่ย นี่เบอร์อะไรสองจุดห้า
สองจุดห้าประมาณเบอร์สามของมัน ได้ประมาณยี่สิบเซนไปแล้ว
ยี่สิบเซนมาแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาสีนี้สีนี้
พอรู้ว่าแม่งแดกตัวนี้แล้วกระชากเลยยี่สิบเซนอะ
ล่ะ
กระชากเสร็จแล้ววัดแป้งหนักเลยไงถึงจะฝาก
เออต้องหนักๆมันทื่อมันทื่อ ถ้าขอมันทื่อ ครับ อ่า เราจะมาทำมื้อเย็นกินกันเป็นหมูกระทะครับ กินโรยกันหมดแล้ววันนี้ เตรียมก่อไฟครับ แล้วเอานี่ไว้ข้างบนใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้ติด ไม้กองว่าง ไปเช็คเนี่ย
ไปแท็กเบสนั่นไง
พี่เบส เบส
หูถ่านดีด้วยเนี่ย ถ่านกงกลาง
เฮ้ย เอาใบไม้ใส่ไหมเล่า
เฮ้ยพี่ก็จุดแบบโบราณ พี่ไม่เข้าใจ
แกเบิร์นเลย
โอ้
ผมนี่ผมจะจุดแบบโบราณผมหาหัวแก๊สพี่ไม่เจอ
ยเสียเวลา
อุ้ยว่าอยู่ด้วยเลย มีที่ burn เดี๋ยว burn ให้ใจเย็นๆ
ไม่ต้องเบิร์นนี่ก็ได้แล้วพี่ไม่ต้องกลัววิธีชาวป่า
โหทีเดียวติดเลยอ่ะทีเดียวติดเลยอ่ะ
วิธีชาวป่าเดี๋ยวติดกองกองกองวางพี่เจ็บแล้ว
โหมันแห้งมากเนี่ยนี่มันทีเดียวติดเลยเนี่ย
วิธีป่าพี่วิธีชาวป่าชาวดอย
<laughs>
ไอ้ได้ตัวใหญ่มากกว่าวะ
มีไซย่างอยู่
โอ้ยโจเดี๋ยวสบ้าหลุดที่ศาสตร์ <laughs> เออกองกองถ่านไว้เลยกองถ่านไว้เลย
แข็ง
เออติดแล้วแค่นี้ติดแล้วถ่านมันพื้นที่มันแห้งมาก
ฟลุปนี่ก็เรียกว่าฟลุป
แล้วคนเปิดพัดลมไว้เบอร์สามมันก็ถึงบอกไม่อยากไปจุดตรงนู้น ติดไฟง่ายมากครับ ทีแรกจะเอาหัวแก๊ส burn ดูแล้วโอ้โห
วิธีแบบบ้านนอกบ้านนอกติดง่ายกว่าเยอะ
อืม ให้มันละอุใช่ให้มันครุกรุ่น
ถ้าอยู่ในป่าเนี่ยหากากไม้ไผ่
ให้มันครุกรุ่นอาจารย์หมู หมู หมักหมูเอ้ย ผมเอาวางข้างนอกแล้ว
เอากระมุงมาย่างด้วยพี่
ย่างกระมงก่อนก็ได้
คนละตัว
โอ้โหตำจะไม่เอาตำ หมูทะอย่างเดียว
ติดไม้ป่ะ
สามตัวก็พอ โจรโหย ครับเดี๋ยว
ข้าวไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อมาวันนั้น
เดี๋ยวไฟติดแล้วเดี๋ยวย่างแล้วถ่ายดูอีกครับ เตรียมตัวเริ่มครับนี่ อาวุธเราวันนี้ฐานเราพร้อมแล้ว จัดชุดจะมีปลาดุกฟู เอ่อมีหมูทะครับ ข้าวหุงไว้แล้ว
ได้ฟิวมากไปปะเนี่ย
ตามสเต็ปครับ ใช้ชีวิตติดเกาะ
เบี้ย
กินข้าวครับกินข้าวอ่า
มีชิ้นหนึ่งว่ะถึงวิถึง
โอ้ ไม่พอชุดเลย
อ๋อมันมีสามชุดเลยเหรอเนี่ย
มีสามพี่เอาว่า
กินข้าวครับกินข้าว
เฮ้ย
อืม
ไม่ต้องกินข้าวเลย แม่งกลับกระบาลแล้วเนี่ย
กินข้าวครับกินข้าวแหม
กินข้าวกันครับ
เอาพี่ยืนพี่ก่อนพี่เอาหมูกระทะมาวางกลางดิ ยืนเก็บเนี่ยเลยนะเอาเอาบลูฟูวางนี่
อืม อื
ข้าวครับข้าวข้าว
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
โอเคแล้วโอเคแล้ว
เอาพี่
จานโอเคแล้วนู่น จาน ตอนนี้เราโดนฝนล้อมไปหมดฮะรีบเก็บของ เอาทาร์ปลงพื้นกันของไว้ครับ
ลองดูเอาเต็นท์อยู่ได้ป่ะ
เราจะ ไม่นานแม่จะรอดต้องล้มเสาอ่ะ ตอนนี้โดนฝนล้อมหมดแล้วฮะลมแรงมาก ลุกมาเคลียร์ของ คันเบ็ดนอนไว้หมดแล้ว ปิดปิดครัวก่อนปิดครัว อ่ะเข้าอ่ะลงอ่ะปิดหน้าต่างฝั่งนู้นเลยพี่
เดี๋ยวเข้ามา
เป็นการฝนไหม
กัน กันผ้ามันกันน้ำได้อยู่ แต่ลมลมมันแรงอ่ะ เปียกเปียกอ่ะเข้ามาโจเข้ามา
แค่อยู่
ปัญหาที่เจอตอนนี้คือ ซีลมันหมดอายุครับ
โอ้
ซีลหมดอายุน้ำมันจะรั่วเข้ามา
โอ้
<coughs> เนี่ยฮะ
โอ้โอ้
ซีลพวกนี้สำคัญถ้าหมดอายุน้ำมันจะเข้า เนี่ยครับมันจะมีน้ำเข้า รั่วเข้ามานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รั่วตามตะเข็บ
อ๋อ เออ
ฮะ มีแต่ชุดเบสเบส
โยต้องไว้ข้างนอกเลย
โน่น
อะไรน้ำอะไร
น้ำ แหม
ต้มน้ำไหมล่ะ
ได้น้ำเปล่าครับได้น้ำเปล่า
โอ้พี่ถ้าไม่มีน้ำน้ำนี่นะอยู่
อ่ะใช่ถ้าไม่มีน้ำกินก็นี่แหละ
จริงไหม เออส้นตีนน้ำผีเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
รสชาติของชีวิตเลย
นี่ มันต้องเจอฝนพี่ไม่เจอฝนมันไม่สมบูรณ์
ไอ้ไอ้ ไอ้ตรงกลางมันไม่อยู่แล้วเพราะว่ามีผ้าใบคลุมแล้ว
อ๋อโอเคพี่แก้แก้ปัญหาอันนี้เรื่องคือปัญหาเรื่องทาร์ปไอ อ่า
นั่นน้ำขังนะตรงนั้นอ่ะ
ซีน
เออ เดี๋ยวเช็ดได้แห้งก็นอนได้แล้ว ไม่ตกเหล้าหมึกหมึกนอน
ตกหมึกเรือฟ้าสางก็ไปตกหมึกกันต่อนะครับ ครับตอนนี้เอาทาร์ป ลมแรงมาก หนักมากครับตอนนี้ ลงรอบเช้ารอบ เม็ดใหญ่เลยทีนี้ โอ้ เราโดนเต็มๆแล้ว เป็นไงจานมันไหมวันนี้
สุดยอดสุดติ่งก็ดิ่งแมว
<laughs> นี่ฝนรอบที่สามแล้วเนี่ย โอ
แม่ง้เล่นซะ สนุกสนานนี่ฮะ
ใครดูคลิปนี้ผมก็สนุกเฮฮาแล้วรอบเนี้ย
เนี่ยอันนี้เขา
มันเฮฮาไม่สมหน้าเลย
<laughs> โอ้ยเต็นท์หมอบ เต็นท์หมอบนะครับลมแรง ลมแรง ลมแรง เก๋าไปเรื่อยเลยนะ โชว์ดิ เอ้ เลยคันสถานเลย ไอ้นี้เปล่าก้อนหินเปล่า
ไม่ใช่พี่ เดี๋ยวรออยู่
คันสถานตึ้งเลย อะไรวะกัดตรงไหนของมันวะไม่โดนเบ็ด
เต่าวะเนี่ย
เต่าเต่าเมื่อกี้นี่กูตีกูก็เห็นไข่ตัวเบลเลอร์เลยนะ
ใช่ป่ะ ใช่ไหม เรียกเต่าเขาหน่อยมั้ง
ใช่ไงเต่า
ใช่ป่ะ
ไม่เมื่อกี้นี่ตีหมึกอยู่ก็เจอ มันเห็นกูแม่งลงหูพายแม่งโคตรใหญ่ อันนี้ชัวร์ไม่ตก มันไม่มีต้มแก๊สก่อนไงไอ้รุ่น ถ้ารุ่นที่มี
ทำกับข้าวในเต็นท์เดี๋ยวเจอ
จะมีก่อน ครั้งแรกเลยว่ะพี่ทำกับข้าวในเต็นท์เลย <laughs> ครั้งแรกของพี่หมูเลยครับทำกับข้าวในเต็นท์ไม่เคยเจอสภาพอากาศสุดโต่งขนาดนี้ ผมอยากจะบอกว่าผมเคยเจอหนักกว่านี้อีกสามเท่าครับพี่
อ้าวเดี๋ยวเราเชือกไปดึงไว้หน่อย
สำหรับผู้ผู้มาติดเกาะต้อง
อ่ะ
พร้อมรับทุกสภาพการครับ
โทษนะ
กับวันนี้เราพลาดไปหน่อยเอาเต็นท์ใหญ่ไปนิดนึงแต่ว่า ถ้าไม่เอาเต็นท์ใหญ่มาก็ทำกับข้าวไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมพี่
ไอ้นี่มันไม่ต้องดึงเปลือกใช่ไหม
ไม่ต้องพี่
มันเป็นหนังกรอบใช่ไหม
เป็นหนังกรอบระเบิดเป๊ะ อันนี้เราต้มน้ำร้อนไปแล้วน้ำยังร้อนอยู่
ร้อนเอ้ย
โอ้ยเหี้ย
อีจอมอีนี่
น้ำน้ำไม่ร้อนแล้วพี่
จอมมันเทกาเล่น
อุ้ย
ร้อนไหมล่ะ
ไม่ร้อน
จริงดิ
อุ่นๆพี่อุ่นๆ
ใส่ไว้เดี๋ยวจะได้ต้มใหม่
ต้มใหม่เลยอ่ะพี่พอมีอยู่ได้แก้วหนึ่งนี่ต้องวางอย่างนี้พี่
ร้อนไม่เท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่
แฟกาแฟ แฟกันครับกาแฟ ทีแรกก็จะเอา กาแฟสดมากินแล้วจะเอามาดริปเขาเรียกจะเอามาดริป ฮะ
จริงๆก็มีนะ
สีเออสีนั่นน่ะ
นี่ก็มีไม่ได้เอามา
อืมจะทีแรกก็จะเอามาดริปกันนะครับแต่ว่า <laughs> ตอนนี้ดริปไม่ไหว
ไม่ได้เด็กแล้วไม่ได้แดกแล้วตอนนั้น
เละ อืม ไข่จะด้านๆหน่อยครับ ทีนี้ก็ดูน้ำมันร้อนๆนะพอใส่ไปมันไม่ร้อนไง อ๋อ อ๋อนี่สูตรใช่ต้องเขี่ยต้องเขี่ยให้มัน มันโดนไฟทั่วถึงเออมันจะเป็นไข่หนาๆอันนี้เอาอันนี้ที่จับกระทะนะ
ให้มันหนา ที่จับอุปอุปกรณ์หม้อทั้งหลายแหล่นี่แหละ
เหมือนครีมเลยพี่ อ๋อหม้อที่ไม่มีหูต้องใช้ตัวนี้จับใช่ไหมอ๋อเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ งวดที่แล้วมีอีกอันหนึ่งแม่งดีกว่านี้แต่แม่งหายไปไหนไม่รู้
เออเขาเรียกว่าอะไรพี่
ไม่รู้
เอดูดูดู
อุปกรณ์แคมป์เลย
นี่อุปกรณ์แคมป์บางแล้วก็หยิบออกปั๊บจับ
วางให้มาตรงๆเลยเว้ยเดี๋ยวความเบิบแบบเมื่อกี้อีกนะต้อม
<laughs> โอ้ย
อันนี้คือออมเล็ต
ไข่เจียว
ไม่เอาเลยไข่เจียวเลยแหละ ไข่เจียวใส่ไข่ด้วย
ใส่เปลือกไข่ด้วยเหรอ
ไข่ก็มีบ้าง
อืม
ถ้ามีกูกูก็คือมึงโดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวทำอะไรอุ่นข้าวต่อนะพี่
วางไว้ก่อน
อันนี้เราจะนึ่งข้าวครับเมื่อกี้นี้ขุดข้าวมา เดี๋ยวเปิดให้ดูอันนี้อันนี้มันจะเป็นตะแกรงใส่น้ำไว้ข้างล่างเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวกันข้าวหุงแต่เมื่อวานแล้ว
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ เฮ้ยพี่เบียนลองละ เดี๋ยววิ่งก่อนละ
อ่ะไป ดูปลาใหญ่ปลาใหญ่โดนปลาใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูกัน เห็นยากเลย ไปทางนี้ดีกว่า
เล้งเพื่อนรัก
โอ้โหเลี้ยงเพื่อนรักไอเราก็นึกว่าปลาอื่น
แต่มันกัดโหดมากนะ
ดึงขึ้นตรงๆนะโจ กลางตัวเลย สองโลได้ตัวนี้ สับตรงๆ
เปิดสายเปิดสายป่ะ
เกลียวเงือกเกลียวเงือก เออเดี๋ยวไปดูปลาครับ โอ้โห
แมงบ้องมาเลย
โอ้โห บ้องตันเอาเอาเอา
แสดงว่ามันหลุดหลุดออกจากป่า
หลุดออกจากป่ามาติดท้องเออมันชอบกินตัวเนี้ย ที่ชอบตีกันเนี่ยแหละชอบโดนตัวเนี้ย
โอ้
ตกใจเลย
<laughs>
อ่า
รวบปลาใหญ่โดนแล้ว <laughs> ไงกันแล้ว
ไป เออ
มันซัด
เสกเลง
มันซัดบึ้มเลยนะ
เออบึ้มนี่แหละเล่นไก่โจก็ตัวขนาดเนี้ย
เออเล่นกับผมเนี้ย
นี่แหละมันชอบกินตัวเนี้ย
<laughs> ติ๊กเล็ก
ปลาโจปลดปลดระวังไว้ก่อนก็ได้
เราเรียกว่า ตรงตรง
ง้างเลยโจ
แม่งวิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้